ก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ กับครูเฟิร์นธัญลักษณ์กาลพัฒน์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันสามทักษะนะคะ ก็คือทักษะการสร้างแบบจำลอง ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล และทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลาค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการสร้างแบบจำลองกันไปแล้วนะคะ แล้วคุณครูก็ได้ฝากให้นักเรียนเนี่ยสร้างแบบจำลองภาพแมวไว้ด้วยนะคะทำเสร็จเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งทักษะก็คือ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ เรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ โดยให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้นะคะ เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเก็บข้อมูลอุณหภูมิที่เวลา แปดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องอยากนำเสนอข้อมูลเพื่อให้ผู้อื่นทราบใช่ไหมคะ นักเรียนรู้ไหมว่าเราพอจะมีวิธีนำเสนอข้อมูลได้ยังไงบ้าง วันนี้ครูมีสองรูปแบบการนำเสนอข้อมูลมาฝากกันค่ะ รูปแบบแรกนะคะ ก็คือการนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิรูปภาพนะคะ เราก็จะใช้ภาพสัญลักษณ์นะคะ ในที่นี้ก็คือเป็นภาพเทอร์โมมิเตอร์หนึ่งภาพ แทนอุณหภูมิหนึ่งองศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ แผนภูมิรูปภาพก็จะช่วยให้เรา ทราบข้อมูลนะคะ ได้อย่างชัดเจนแล้วก็น่าสนใจอีกด้วยนะคะอีกหนึ่งรูปแบบการนำเสนอข้อมูลก็คือการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ตัวเลขในการนำเสนอข้อมูล เพื่อให้ทราบข้อมูลได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วค่ะ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับการนำเสนอข้อมูลที่เป็นตารางนะคะ เช่นการรายงานสถานการณ์โรคติดต่อโควิด สิบเก้า ก็จะมีการแสดงจำนวนให้เราทราบได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนั่นเองนะคะ อ่าวันนี้คุณครูมีคำถามมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มหนึ่งนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปด้วยที่หน้าห้าค่ะ ลอกโจทย์ใส่ในสมุดของนักเรียนให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตอบคำถาม ไปดูคำถามข้อแรกกันเลย ก็คือการนำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนภูมิรูปภาพหรือตาราง เป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใด ตอบกันได้ไหมคะ เขียนคำตอบลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่สอง ถ้านักเรียนต้องเป็นคนนำข้อมูลอุณหภูมิของจังหวัดต่างๆมาจัดกระทำเพื่อสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจ จะเลือกกระทำข้อมูลในรูปแบบแผนภูมิรูปภาพหรือตารางเพราะเหตุใด ตอบคำถามลงไปในสมุดนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสาม เด็กชายสี่คนพบอุกกาบาตซึ่งจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ มีลักษณะดังรูปนะคะ นักเรียนคนใดที่สร้างแบบจำลองเพื่อบอกลักษณะของอุกกาบาต สามจุดหนึ่ง เด็กชายก ปั้นดินน้ำมันที่มีสีและรูปร่างเหมือนของจริงแต่มีขนาดเล็กกว่า สามจุดสอง เด็กชายขอขอ ถ่ายวิดีทัศน์ให้เห็นลักษณะของอุกกาบาตอย่างละเอียด สามจุดสาม เด็กชายคอ วาดรูปอุกกาบาตอย่างละเอียด และ สามจุดสี่ เด็กชายงอ ถ่ายรูปอุกกาบาตทุกด้าน เขียนคำตอบลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ในครั้งหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร ค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ